สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดช JO2 Official ครับ ปาติโท คักโพดแท้ เสื้ออาญะแล้วครับพี่น้องเอ้ย สาดอาญะแล้ว มาโพดมาโพดแท้ โพดโพดแท้ เนี่ยครับ บริเวณนี้จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ ตลาดสินค้าการเกษตร ย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ฮะ สาดอาญะ อ้าว งานฟรีไหมวันเนี้ย
ไม่ฟรี
เหรอ
งานปิดวิกเขาบอก
แล้วก็ล้อมรั้วยัง เหรอ งานปิดวิกเหรอ แต่สาดอาญะแล้ว แสดงว่าเขาขายบัตรแล้วสิ โอ้ มาถึงกี่โมงล่ะ มาถึงกี่โมง
มาถึง
แล้วข้างหน้าปูนั้นมันถึงนั่นหรือยังอ่ะ แล้วต่อมาเท่าไหร่วันเนี้ย ต่อมาเท่าไหร่ยังไม่รู้ ครึ่งเดียว 3 เมตร สวัสดีแม่ใหญ่ งานเก็บบัตรหรืองานฟรี
งานเก็บบัตรจ้า
เหรอ ของอะไรอ่ะ
ของอนามัย
อ๋อ อนามัย
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
อ๋อ งานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ เก็บค่าดูเท่าไหร่ไม่รู้
สร้างโดมค่ะ
กี่บาทเก็บค่าดูวันนี้
บัตรละ 100
บัตรแข็งจ่ายไปแล้วใช่ไหม
บัตรแข็ง
ก็มีขายหน้างาน
บัตรแข็ง มีบัตรแข็งไหม
หน้างาน 120 100 บัตรแข็งค่ะ
บัตรแข็ง 100
อ๋อ 100 บัตรหน้างานน่าจะ 120 ประมาณนี้ไหม
ทราบค่ะ
โอเค แล้วเขาเอารถไปจอดไหนกันเนี่ย เวลาคนมาดูเขารถไปจอดไหนกัน
ในวัดอะไรก็ได้หมด
ในวัดก็ได้เนาะ
สระน้ำไง รอบสระน้ำได้หมด
แล้วในหมู่บ้านนี้มีรีสอร์ทไหม ฮะ มีรีสอร์ทไหม ไปไกลไหม ชื่ออะไรครับ ออกไปนี่ตรงอย่างเดียว อยู่ซ้ายหรือขวาครับ ตรงออกไปนี่มันเป็นทางเดียวไปเส้นมีถนนเส้นใหญ่ไหม
รีสอร์ทปั๊บก็เป็นทางไปอาสามารถ
บริษัทหมอกุหลาบ
ออกไปไม่ไกลเนาะ
ยังไม่ขึ้นสะพานออกหมู่บ้านนิดเดียว
เดี๋ยว
ยังไม่ขึ้นยัง
ผมตามหมอลำมาถ่าย YouTube เดี๋ยวก็จะไปหาที่พัก
ไม่ไกลหรอก แต่รีสอร์ทตรงนู้นไกลแต่ตรงนี้ไปออกนอกบ้านไปนิดเดียว มีวัด อยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วก็ รีสอร์ทเลย
ครับผม
ติดน้ำแม่น้ำ
เวทีเขาจะต่อออกมาอีก3 เมตรนะครับ จะมียื่นออกมา เพราะว่าเขาต่อสั้นวันนี้ ถ้าไม่งั้นจะต่อออกมา10 เมตรไกลหน่อย แต่วันนี้น่าจะต่อออกมาแค่3 เมตร อ๋อตอนนั้นยังไม่ถึงชั้นนักดนตรีเลย กำลังจะต่อชั้นนักดนตรี อ๋อออกมาต่อออกมาแล้วก็จะมีชั้นออกมาอีก2 เมตรแล้วก็จะต่อออกมาอีก3 เมตร มันจะมียาวๆออกมา
ยาวมาหาคน
คนตรงปูตรงกลางอ่ะหวาดเสียว
ยาวๆอยู่ตรงหัวรถพอดีแหละ
ตรงกลางนั่นแหละ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่า ถ้าเขาต่อ10 เมตรออกมานี่เนี่ย
ก็ที่ห้องหน้ารถเวทีกำนันว่า
แต่ว่าน่าจะต่อ3 เมตรน่าจะคุยกันแล้ว
ตั้งอยู่ตรงนี้ไว้เป็นบ่ แต่กำนันว่า
เขาต่อน่าจะต่อ3 เมตรมั้ง ต่อมาหน่อยเดียวครับไม่ไกลหรอกนั่นแหละไอ้ตรงเสื่อนนั่นแหละอันตรายมองไม่เห็นหรอกครับ เวทีเขาสูงเมตรหนึ่งนู่น ใครอยู่ใกล้แหงนคอต้องถอยหนี
ถ้าปูมองหันจะพอดี
อ๋อตรงกลางนี่พอดีครับแถวนี้พอดี
ที่มองรถ
แล้วแถวนี้ก็จะโดนไอ้นี่เขาหน่อยนึงเนี่ย อะไรอ่ะ ไฟส่องหน้าเวที เนี่ยไฟส่องหน้าเวทีเนี่ย นี่ไงเขาวางไว้เนี่ย มันจะต้องโดนเสือมันจะต้องโดนเสือใครสักที่นึงแหละ ไม่รู้ว่าเสือใครจะโดนอ่ะโดนก็ หรือไม่หรือก็ต้องนั่งตรงนั้นแหละ
ต้องง่ายว่าของนี้
เนี่ยฮะตรงนี้พอดีครับเนี่ยตรงนี้กลางๆอ่ะ แต่ตรงนี้ลำโพงนะครับนี่ตรงนี้ลำโพง ใครชอบลำโพงก็อยู่ตรงนี้นี่เนี่ยตรงที่ลุงคนนี้อยู่เนี่ยรถลำโพงจะมาจอดตรงนี้ แต่ถ้าอยู่แถวๆเนี้ยดีครับ แต่ถ้าอยู่ตรงหน้านะแหงนมองกันนะเสือหน้ารถอ่ะ
มันเห็น
มองไม่เห็นหรอกครับ เดี๋ยวต้องหนี
อันนี้เป็น FC ของสาวน้อยเหรอ
ผมเป็น YouTube
เป็นยูทูบเบอร์
เครือสาวน้อยตามสาวน้อยตลอด เมื่อ
แสดงว่ารายได้ดีมาก
ก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ใหม่
อ๋อเพิ่งเข้ามา ช่องไหนล่ะ
ช่องบ่าวเดช JO2 Official ครับ
เบาเอก
บ่าวเดช
เบาเด็ก
ครับเข้าไปดู
เห็นฝากดูเนี่ย
มานั่งไกลๆดอก
ใครอ่ะ
อะไรออบัสกับอะไรนะอะไรนะมา
อ๋ อบัสเหรอ บัสกับเบียร์นะ
อันนั้น
ตอน
อันนั้นใจเกินร้อย
อันนั้นออกไปแล้ว
ออกใช่ไหม
ออกจากสาวน้อยไปอยู่ใจเกินร้อยแล้วครับ
ออกไปอยู่ใจเกินร้อย
อันนี้ก็ตัวหลักๆก็จะมีเสียนนท์
อ่า
แล้วก็พ่อกันชัยแต่วันนี้พ่อกันชัยไม่ได้มาที่นี่ พ่อกันชัยไปคุมวงสอง
อ๋อวงสอง
ครับผม ตอนนี้ YouTube ยืนพื้นก็มี ที่ถ่ายตอนนี้ก็คือของสาวน้อยกับ ของพ่อยงยุทธ ผมก็จะมาบ่ายๆมาเสริมเพราะว่าเมื่อคืนนี้อยู่ที่บ้านเหลื่อม
อ๋อบ้านเหลื่อม
ห่างจากนี่120 โลผมเพิ่งเดินทางมาถึง
อ๋อบ้านเหลื่อม
120 โลครับ นี่ตัวนี้มันห่างชัยภูมิตั้ง80 โลนู่นนะ
แมนเพราะว่าที่นี่มันติดเขตขอนแก่นไง
ครับผมบ้านแท่นติดขอนแก่น อำเภออยู่นู่นใช่ไหม
อำเภออยู่นี่ค่ะ
โอเค
ถ้ามาทางขอนแก่นมันสิใกล้กว่า
ถ้าเราไปชัยภูมิแปด
มันก็จะเป็นเขตชัยภูมิอยู่แต่ว่า
มาตั้ง GPS มามันให้มาทางนี้แหละใกล้สุด
ติดเขตขอนแก่นเนาะ
ตำบลใหญ่เนาะ
ไปขอนแก่นไม่ได้ไปชัยภูมินะไปหาหมอก็ขอนแก่น
ฮะ ตำบลใหญ่เนาะ
ตำบลใหญ่ค่ะมีหกหมู่บ้าน
โอ้ครับผมเข้ามานึกว่าตำบลจะไม่ใหญ่เข้ามาเจอป่าอ้อยเลยชื่อนี้เจริญอยู่แล้วครับสามสวนเนี่ยที่ไหนก็เจริญอยู่พิจิตรก็เจริญ
อ่ะ ใช่ไหม
ครับ ถ้าชื่อสามสวนน่ะเจริญหมดอะครับ
เจริญอยู่
อยู่พิจิตรก็เจริญนะ ครับเสืออายะแล้วครับพี่น้องนี่แสดงว่าบัตรขายทั้งหมดที่จองเสือเนี่ย ล่วงหน้าแล้วใช่ไหม ขอให้ร้านแตกนะครับขอให้อนามัย
แล้วก็เลยจอง
มีรายได้
บ้านแตกแน่นอน
ขอให้มีรายได้เยอะๆเพื่อจะได้สร้างโดมได้ครับเป็นประโยชน์ของชาวตำบลสามสวน ครับสำหรับบ่าวเดช ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเดช JO2 Official ด้วยครับสวัสดีครับ